My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับผม SAMBA Channel นะครับอืมวันนี้ผมก็มาชิงโลโก้นะ แล้วก็สรุปแก๊งผมชนะไปแล้วนะ สองศูนย์ ผมมาไม่ทันอ่ะ ผมเข้าประเทศมาเพราะว่ามันคิวยาวอ่ะนะเมื่อกี้ผมเห็นขึ้นอยู่ข้างบนว่าอันโน สองศูนย์ กับยากุซ่า สรุปแก๊งผมชนะแล้วนะ ได้โลโก้แล้วเว้ยนี่ผมก็กำลังไป war zone เลย แต่ไม่รู้จะไปถึงตอนไหนนะอ่ะผมรีบสุดๆแล้วแต่มันมาไม่ทัน มันมาไม่ทันเนี่ย รีบสุดๆแล้วอ่ะเนี่ยแก๊งแก๊งผมก็น่าจะชนะแล้วนะ สองศูนย์ เพราะว่ามีคนที่เพิ่งเข้าแก๊งมาสี่คนนะเขาต่อยเก่ง โอ้ย map ไม่โหลดดูดิรีบไม่รีบก็ดูเอาดิ แล้วก็นี่วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาสามสิบลูกเลยนะเด็ดเคแก๊งผมชนะแล้วเว้ยฮัลโหลเอาแล้วคนไปไหนหมดวะฮัลโหลแก๊งผมก็ชนะแล้วนะเออหลังจากที่แพ้แพ้มาสามตาติดนั่นแหละแล้วแก๊งผมไปไหนหมดวะแต่ว่าเมื่อกี้เขาต่อยกันชนะแล้วนี่ไงสรุปก็คือแก๊งผมชนะแล้วนะอืมชนะแก๊งยาวยาวยากุซ่าไปแล้ว
นัดวันเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกผมจะทักไปหาคุณอีกทีเนาะ
คือแก๊งผมชนะแล้วเย้ชนะแล้วใช่ปะโอ้ผมผมต่อคิวตั้งยี่สิบกว่าคิวอ่ะรีบมาสุดๆแล้ว
เดี๋ยวแฉลงหายแล้ว
เขาอ้างเขาอ้าง
ได้
เดี๋ยวได้ให้
ถ่ายรูปกันสักหน่อย
มาถ่ายรูป
ชนะแล้วเว้ย
หัวหัวหน้ามาอยู่ด้านหน้าเลยทั้งสองแก๊งครับ
โอเคก็ผมมาไม่ทันอ่ะแต่ว่าพี่พี่โซเขาอัด GoPro ไว้ให้ดูอยู่เดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ลงให้
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไฮไลท์ลงให้เดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ลงให้นะถ้ามันกระตุกก็ไม่ใช่คอมนะครับคอมคอมคอมพี่โซแต่คอมเขาแรงอยู่ ไอ ห้า Gen เก้ามั้งเนี่ยนะนี่ก็คือแก๊งยากุซ่าแต่แก๊งเนี่ยเสื้อขาวๆเนี่ยนี่ก็คือแก๊งผมนะก็ชนะแล้วชนะแล้วอุ้ยสะใจว่ะฮัลโหล
คือซีวุ่นวายเท่
สะใจว่ะ
เอายืนยืนอยู่เฉยยืนเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าหัวหน้ามาทางด้านหน้าเลยฮะคนที่เหลือเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
ก็ชนะแล้วนะครับ
จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้นำของ
จ้าจ้ายังไงจ้า
ชนะรู้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมไม่ได้มาดูตอนต่อยนะแต่ว่า
ทำไมแก๊งเรามาดูเยอะจัง
พี่โซเขาถ่ายไว้ให้อยู่
เยอะจริง
ดูล้นพี่โซ GoPro ไว้ให้อยู่
เยอะเยอะวันเนี้ย
พี่แซมบ้าท่าที่เท่าไหร่
เดี๋ยวจัดท่าจัดท่า
เท่าไหร่วะร้อยเก้าสิบเท่าไหร่แหละที่เขียนว่าพีทสองอ่ะโอเคแก๊งผมก็ชนะแล้วเว้ยได้โลโก้แก๊งแล้วเว้ยดูแก๊งผมมีอย่างเยอะแก๊งผมมีตอนนี้มียี่สิบสองคนแต่จะส่งรายชื่อได้แค่ยี่สิบก็เลยจะตัดออกสองคนนะเพราะอีกสองคนเขาไม่ค่อยเข้าประเทศชนะแล้วเว้ยฮัลโหลชนะแล้วเว้ย
เอาใครถ่ายก็บอกได้เลยนะครับ
ใครถ่ายอ่ะ
อ้าวใครถ่ายนี่
ใครถ่าย
มาแล้วเว้ย
ร้อย
น่าจะลมลมอากาศถ่ายนะผมว่า
มีคนถ่ายครับ
ไปแซมบ้า
แซมบ้าไปตรงกลางไป
ตรงกลางเลย
ไม่เวนไม่ถ่ายเอาเวนอยู่ตรงกลาง
ไม่ไม่ไม่ถ่าย
งั้นขอเอาเป็นปกอ่าโกโปรแล้วกันโอเคนะ
เนี่ยเนี่ยในภาพเว็บไซต์อะเว็บไซต์ Discord เราไปดู
โอเคครับเดี๋ยวเราเราคอยภาพหนึ่ง
มันมี
ถ่ายเลยเหรอ
เดี๋ยวผมถ่ายเองผมคอยภาพ
เดี๋ยวไอ้หัวเส้นมาม่าถ่ายเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 เอ่อขอขอแบบข้างหน้าเต็มเต็มหน่อยได้ไหมมันดูโล้นๆอ่ะ
อ่ามามาเข้ามาเต็มเต็มชิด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 
ครึ่งเลย
ชิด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 เอาไปครึ่งเลยฮะรอบนี้ขอแบบชิดเลย
ใช่ใช่เอาเต็มเต็มเลยเต็ม
จะได้เน้นเน้นจะได้เน้นเน้น
พี่ริว
ถ่ายรูปแป๊บ
สวยอ่ะ
ถ่ายรูปต้องทำอย่างนี้
เร็ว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 อ่ะเร็วสวยเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งรูปเร็วที่เร็วถ่ายให้ไปให้พวก
จ้าจ้าจ้ามายืนซ้ายจ้า
พี่ริว เอฟ พี เอส ออกมาได้ไหม
ยืนฝั่งได้ครับ
โอเค
จ้ามายืนนี่หน่อยจ้า
มันเอาออกไม่ได้มันต้องออกเกมเข้าไป
เฮ้ยใครหัวเหลืองอ่ะ
shift tab พี่ shift tab
เร็วไงเร็วเร็วมันกล้องสวย
สวยว่ะ
กล้องสวย
ส่งให้ผมเนี่ยนะ
shift tab แล้วก็ setting in game อ่ะ
ทำมันนั้นด้วยนะพี่ริวทำเป็นอ่าอะไรนะ motion blur
ยาวแล้วนั้นอ่ะ
มันแล้วก็แล้วค่อยทำคืนก็ได้
โอเคครับก็
เกิน
ถ่ายนานนะวะ
ได้อะ
ได้อย่างเนี้ย
เหงือกแห้งกันเนี่ย
นับเลยนับเลยถ่ายนับเลย
คุณแฟรงค์คุณแฟรงค์ขยับไปอีกหน่อย
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปแก๊งแป๊บนึง
สามสอง
ได้โลโก้แล้วเว้ย
สี่ห้าไปไหนอะพี่
แล้วผมก็จะมาเปิดกาชาปองด้วยนะสามสิบลูก
สิบ สิบไหนอะ
ใส่มาเมื่อกี้
สิบห้าสิบหก
โอ้ได้เลย
ได้ยังวะ
กี่ลูกครับนี่
นะฮะเนี่ย
ปรับคืนปรับคืน
จริงๆนี่คือเสร็จแล้วนะ
โอเคครับ
โอเค
โอเค
เราเรามาเรามาคุย
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเรา
โอเค
ตามข้อตกลงเนาะเจอกันใหม่
จะเสร็จละ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราต้องแจ้งกับนายกก่อน
โอเคต่อไปนะก็เป็นน่าจะต่อยเสร็จแล้วรอบพวกผมชนะไปแล้วต่อไปผมจะไปเปิดกระชับปองนะผมเห็นเขาเปิดตรงเนี้ยแล้วได้รถผมเห็นเขาเปิดประมาณนะผมเห็นเขาเปิดตรงเนี้ยเขาได้รถนะผมก็จะไปเปิดตรงที่เขาเปิดนั่นแหละเออเห็นว่าได้รถเยอะก็เลยอยากจะลองว่าสามร้อยจะได้รถปะอืมอยากรู้เหมือนกันมันจะได้รถไหมฮัลโหลเห็นว่ามันเปิดง่ายเปิดอะไรเห็นว่าเปิดแล้วได้รถงั้นเหรอแล้วก็มาดูกันว่าสามร้อยมันจะได้รถปะมันจะอยู่ที่ดวงหรือจะอยู่ที่อะไรก็รอดูเลยเนี่ยรถก็จะพังแล้วเนี่ยแล้วแป๊บนึงดาร์กแชทมีอะไรมาวะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่านดาร์กแชทก่อนส่งอะไรมาเนี่ย อะไรวะแป๊บนึงอันไหนวะ นี่ไง โอ้ไม่รู้ไม่อ่าน เราไปเปิดกาชานะครับ รถก็จะพังแล้ว ขี่เร็วก็ไม่ได้แล้วเนี่ย ทั้งกระตุกทั้งอันเนี้ยทั้งจะตกแมป แหละ สามสิบลูกมันจะได้ปะรอดู อยากรู้เหมือนกันครั้งที่แล้วเติมไปสิบลูก ครั้งก่อนครั้งนานแล้วแหละไม่ได้โกโปรไว้ด้วย ตอนนั้นอะเติมขำๆก็ไม่ได้แต่ปูน มาดูครั้งนี้บ้างแล้วก็เมื่อวานเติมไปห้าลูก สี่ลูกแต่เขาแถมมาเป็นห้าลูกก็ โอ้ ก็ได้อ่าได้ปูนมาแล้วก็เกือบได้มอไซค์เมื่อวาน มาดูวันนี้จะได้อะไรปะ มาดูวันนี้ โอเคเนาะ เห็นเขาว่าเปิดบนภูเขาแล้วมันชอบได้อะก็เลยอยากไปลองบ้าง มันจะได้ไหมอืม ผมเห็นหมอสวดไปเปิดตรงนั้นแหละมันได้ก็เลยจะลอง นั่นแหละ อยากรู้ว่ามันจะเป็นที่สถานที่จริงปะหรือว่าเป็นที่ดวง ถ้าผมไปเปิดตรงนั้นแล้วไม่ได้ก็เป็นว่าเป็นที่ดวงผมแล้วกันนะเออ ทำไมรถแรงขึ้นวะ เมื่อกี้ยังร้อยสามสิบอยู่เลย ลงเนินเหรอ นั่นแหละ การเปิดกาชาก็แบบนี้แหละ มันก็ยากหน่อย อืม ไปไป โอเค อีกไกลอยู่ นั่นแหละ อืมสามสิบลูกนะเฮ้ยลองเปิดตอนขับรถสักลูกดิ มันจะเป็นยังไงมันจะเปิดได้ปะเฮ้ยเปิดได้ปะ ไหนไม่เห็นรถเลยโอ้ไม่เห็นมีรถเลย ไม่เห็นมีรถเลย เดี๋ยวเราอีกอีกยี่สิบเก้าลูกไปเปิดตอนโน่นอะตอนขึ้นภูเขาอะ โอ้พวกนี้ได้มาผมก็จะขายนะ โอ้ถ้าสามสิบลูกไม่ได้รถเนี่ยจะไม่เติมอีกแล้ว หัวร้อนอะ อย่างน้อยก็ให้ได้รถหน่อยเด้อเห็นว่า ขอให้มันได้รถกับเขาหน่อยรถก็จะพังแล้วเนี่ย อืม ไกลยังวะ ทำไมไกลยังวะ นี่แล้วขนาดรถจะพังยังแรงอ่ะดูดิ ร้อยห้าสิบนี่รถจะพังแล้วนะ แรงเกิน ฮัลโหล ตรงไหนวะตรงที่หมอสวนเขาไปเปิดแล้วได้ อาร์ สามสิบสอง อ่ะ ตรงนี้มั้ง อันนี้ผมเดาเอาไม่รู้ผมมามั่วๆ ก็ไม่รู้นะว่าตรงที่ผมไปเป็นยังไงอะ มามั่วๆ <laughs> มันเป็นความเชื่อนะ ว่าเปิดตรงนั้นแล้วมันจะได้ไม่รู้อ่ะเป็นความเชื่อ อยากลองอ่ะอยากลองเปิดบนภูเขาแล้วก็คนในแก๊งผมอ่ะเปิดทีไรก็ได้รถตลอดเลยได้สามคันแล้ว อาร์ สามสิบสอง แล้วก็โอซิริส เออโอไซริสแล้วก็มอไซค์ นั่นแหละก็เลยอยากผมก็เลยถามเขาว่าเขาเปิดตรงไหนผมก็เห็นเขา mark มาก็อยู่แถวๆนี้แหละผมก็เลยอยากมาลองบ้าง ว่ามันจะได้เหมือนที่เขาเปิดไหมหรือว่าของเขามัน กับดวงมันอยู่กับดวง มันอาจจะอยู่กับดวงกับดวงของเขาก็ได้นะนั่นแหละ หรือถ้ามาเปิดตรงนี้แล้วได้ก็อาจจะเป็นเพราะสถานที่จริงๆแหละเออ ก็เลยจะมาพิสูจน์ให้ดูว่า เปิดบนภูเขามันได้จริงปะ หรือว่าเป็นกับดวงอยากรู้ โอ้แล้วมันจะขึ้นได้โอ้ เปิดกาชาลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ โห เปิดกาชาลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห โอ้โห ไกลจังวะ แล้วมีอะไรอยู่บนนั้นวะอยากเฮ้ยนั่นอะไรวะ อะไรวะ คืออะไรอะ ตกนี่คือเกมเลยนะ ตกนี่พังเลยนะรถอะ กลับไม่ได้ด้วย โอ้โหนี่คือการเปิดกาชานะครับ ไม่ได้มาทำอะไรนะมาเปิดกาชา โอ้โห โอ้โห ไหนดูดิมีอะไร อะไรวะอ๋อน่าจะเป็นที่ชิงธงมั้ง อ่ะ ไหนดูดิ มันจะได้ปะ ผมเห็นแก๊งผมมาเปิดตรงนี้แล้วมันได้ ก็เลยอยากลองบ้าง ตรงไหนอะตรงที่มีแม่น้ำอะตรงที่มีแม่น้ำด้วย ตรงนี้มีแม่น้ำปะลองไปดูดิ แบบเปิดตรงที่มันมีแม่น้ำด้วยแล้วมันจะเป็นแบบน้ำตกน้ำตกอะเออแล้วมันก็จะได้ เห็นหมอเห็นหมอสวยเขาไปเปิดแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ ลองไปตรงนี้เห็นมันมีน้ำมันอาจจะใช่ก็ได้ โหดูทางดิ เปิดกาชาลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะลงทางนี้เลยได้ปะเนี่ย ไม่อยากขี่ตามทาง ที่ตรงไปเลยก็ได้ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปนี่เลยไม่ต้องเลี้ยว ได้ปะ เฮ้ยก็ได้อยู่นี่ ตรงไปเลย แล้วก็ลงซ้ายเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลงซ้าย อ๋อเป็นโรงงาน อะไรล่ะ อ๋อเป็นโรงงานเหรอตรงเนี้ย แล้วตรงไหนวะที่เป็นแม่น้ำงั้นเราไปเปิดบนเขานู่นปะบนเขาสูงสุดนู่นอะ ไปเปิดบนเขาปะ ลงทุนขนาดนี้แล้วไม่ได้รถก็ให้มันรู้ไปดิ ลงทุนขี่ขึ้นเขาขนาดเนี้ย ถ้าไม่ได้รถนะโอ้โหโคตรหัวร้อนเลย ลงทุนขนาดเนี้ย ลงทุนมาโคตรสูงเลยอะ เออ ให้มันรู้ไป อยากรู้เหมือนกัน โอ้ย โหโคตรสูงอ่ะ โอ้รถขึ้นไม่ได้เลยว่ะ รถขึ้นไม่ได้เลย โห มันจะตกปะเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้หรอกต้องวิ่งขึ้นเอา ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ผมว่าต้องวิ่งขึ้นอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวจอดตรงนี้เลย โอ้รถถลายเลยวะ จอดเลยจอดเลยรถมันจะคว่ำ ดูดิ โอ้ยกูจะตกไปเนี่ย โอ้ชันเกิน เฮ้ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้แล้วรถอยู่บนนั้นเอาหยุดเถอะมันจะแตก ขึ้นไปเอารถก่อน <laughs> มันเปิดแม่งตรงนี้แหละเปิดแม่งตรงนี้แหละทุกคน อุ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะรถอยู่ตรงนั้นด้วย มันจะเอารถเอ้าชิบหายจะแตกวะเนี่ย เลยจะตายโอ้ เฮ้ยแล้วเราจะเอารถกลับยังไงวะฮัลโหล รถอยู่บนนั้นอ่ะ อ้าวจบแล้ว ไม่น่าเลยกู เฮ้ย อู้อีกนิดเดียวเองเนี่ย ขอหน่อยโอ้ เปิดแม่งตรงนี้แหละเฮ้ยมันหยุดกระโดดไม่ได้โอ้ยแตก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  อุ้ย ขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกโอ้ ลองวิ่งเฉียงเฉียงดิ เฮ้ยเฉียงเฉียงทำไมขึ้นได้วะ เอ้า เฮ้ยอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ เฮ้ย อ๋อขึ้นแบบนี้เอง W แล้วก็สเต็กมาอ้าว โอ้กูแตกแน่วันเนี้ยถ้าไม่เปิด โอเคไม่ขึ้นแล้ว ยังไงวิ่งอ้อมมาทางนี้เอา เอ้า ผมอยากขึ้นไปเปิดบนนั้นน่ะไม่ใช่อะไรหรอกจะไปเอารถฮัลโหล โอ้จบแล้วเดี๋ยวว่าต้องวิ่งกลับนะฮัลโหล ใครจะมารับคุณเนี่ยโคตรไกลเอ้า ผมว่าต้องยอมตายแล้วให้หมอมารับอ่ะ ดูท่าแล้ว มันขึ้นไม่ได้ ก็ไม่น่าขี่มาแต่แรกแล้ว เนี่ยมันจะตามวันนี้แล้วมันก็จะตกลงมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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  โอ้ โอเคเปิดตรงนี้แหละ เปิดตรงนี้แหละมันขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ไม่ยอมแพ้หรอกจะขึ้นให้ได้ กูจะขึ้นไปเอารถให้ได้ โอ้แตกแน่ว่ะ เฮ้ยแตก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  โอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เสียเวลาเสียเวลา ไป ขอเก้าลูกรัวๆอยากรู้มันจะได้รถปะ โอ้โห ปูนมีอย่างเยอะฮัลโหล ไหนไม่เห็นมีรถเลยโอ้ รัวๆเลยรัวๆเลย รัวๆเลยอยากรู้จะได้รถปะ อยากรู้เหมือนกัน ไม่มีรถเลย ไม่มีวี่แววจะได้รถเลยอย่างน้อยก็มีรถขึ้นมาให้ให้ดูหน่อย อย่างน้อยก็มีรถขึ้นมาให้ดูหน่อย โอ้โห โอ้โหไม่มีวี่แววรถ โอ้จบแล้วผมอ่ะจบแล้วคงไม่ได้หรอก โอ้ ดูท่าแล้วมันจะรู้สึกซวยๆยังไงไม่รู้ โอ้โห ไม่เห็นได้รถเลย จะได้ปะเนี่ยโอ้ โอ้โห โอ้โหไม่มีรถเลยว่ะ ดูถ้าต้องย้ายที่ว่ะ ต้องย้ายที่แล้ว เพชรนะย่ายุเพชรแต่อย่างอื่นไม่ได้เลยอะ เอาไปขายแม่งหมดเลย เฮ้ยนั่นไงรถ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  เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดตรงรถโอ้โหสองคัน โอ้ยรถสองคันเลย อาร์ สามสิบสอง อาร์ สามสิบสอง เมื่อกี้อะ อาร์ สามสิบสอง กับอะไรวะกับอ่าเซนโตโซอะไรอะ รถใหม่ด้วยอุ้ย เฮ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์ โอ้ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ไม้ครับกูมีเป็นพันแล้วฮัลโหล โอ้ขอหน่อยเถอะรถรถขอหน่อยเถอะ ขอละขอละ โอ้ โอ้โหปูนอย่างเยอะเลย กับไม้ รถขอรถสักคันขอรถสักคัน เดี๋ยวสต็อปก่อน กดเองดีกว่าโอ้ปูนอีกแล้ว สิบแปดอันจะได้ปะเนี่ย โอ้ ไม่เห็นมีรถเลย อีกสักสิบห้าอันแล้วพักยกเลย โอ้เพชรอีกแล้ว เออเพชรมา โอ้รถหายไปแล้วคงไม่ได้หรอก จะได้ป่ะเนาะเพชร เฮ้ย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 เอาดิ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  ไอ้เหี้ย ได้มอไซค์สัตว์ได้มอไซค์ เอาดิเอาดิอวดก่อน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  เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ ให้มันรู้ไป สามสิบลูกอ่ะให้มันรู้ไป เอาดี เอาไหนขอเอ้ยรถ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 อีกแล้วรถอีกแล้ว เฮ้ยมอไซค์คันเดียวก็คุ้มแล้วมั้งมอไซค์คันเดียวก็คุ้มแล้วมั้งผมว่า เฮ้ยขอขอ อา สามสองนี่ขอ อา สามสองดิ ขอ อา สามสองดิขอ อา สามสอง แน่จริงอะมาดิแน่จริงขอ อา สามสองดิแน่จริง แน่จริงขอ อา สามสองดิ ฮัลโหล แน่จริงขอ อา สามสองดิ โอ้สิบลูกผมว่าไม่ได้สิบลูกผมว่ามันคงไม่ได้อะไรแล้วแหละ มันน่าจะได้แค่มอไซค์อ่ะเดี๋ยวพักยกพักยก จะเช่ได้มอไซค์เช่ฮัลโหล โอ้โหอย่างชอบอย่างชอบเลยว่ะ <laughs> แล้วประเด็นคือเราจะขึ้นไปเอารถยังไงอ่ะหรือเราจะให้ หรือเราจะยอมตายแล้วให้หมอมาเฮ้ย ได้มายอมตายแล้วให้หมอมาเพราะมันไม่มีวิธีขึ้น หรือต้องขึ้นช้าๆวะ ขึ้นช้าๆได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ขึ้นทีละชั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยต้องห้ามเดินเอ้าแตกกูแตกเรียบร้อย ดูแล้วต้องห้ามเดินกระโดดขึ้นแล้วก็ห้ามเดิน โอเคงั้นขั้นขั้นหนึ่งต่อลูกหนึ่งโอเคปะ ขั้นหนึ่งต่อต่อลูกหนึ่ง ขึ้นไปขั้นหนึ่งแล้วเราก็เปิดลูกหนึ่งอย่างเงี้ยเอ้ยมอไซค์อีกแล้ว เดี๋ยวว่าจะได้ซ้ำนะ โอ้เบื่อไม้ว่ะมีเยอะแล้วออก เราขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ขึ้นอีกขั้นหนึ่งโอเคแล้วก็เปิด ประมาณสิบขั้นมันจะได้รถปะ ขอ อา สามสอง หน่อยเถอะขอ อา สามสอง หน่อยเถอะ ขอหน่อยขอหน่อย อา สามสอง อ่ะ โอ้เพชรรัวๆเลยว่ะ เพชรรัวๆเลยว่ะ ออกก่อนแล้วก็กระโดด เฮ้ยผิดกดผิดกดผิดมันต้องห้ามกดเดิน โอเค เฮ้ยตรงนี้มันสูงมันขึ้นไม่ได้ว่ะตรงนี้ตรงนี้มันสูงเกินมาสิบลูกขอรถสักคัน สิบลูกขอรถสักคันเอ้ยมอไซค์อีกแล้วโอ้ ตรงนี้มีแต่มอไซค์ว่ะ โอ้เพชรอีกแล้ว มาสิบลูกสุดท้ายเปิดรัวๆเลย ขึ้นยากจังวะ ผมว่ามันน่าจะขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะมันตันแล้วเอ้ยขึ้นได้ปะ เอ้ยเปิดเปิดเปิดต่อเลยเปิดต่อเลย ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก่อน อู้เสียดาย อาร์ สามสอง กายหน้ากายหน้าเราไป อาร์ สามสอง กับกับ โอซิริสอ่ะ โอ้โหเหล็กคอเหล็กคอเหล็กเออ เอาไว้ขาย โอ้ถ้าตกนี้ตายเลยนะเชื่อปะถ้าตกนี้ตายเลย ดูดีกว่าจะขึ้นไปเอารถได้โอ้ก็ไม่น่าไม่น่าขี่มาแต่แรก โอ้โหการปีนเขายากขนาดนี้เลยเหรอ ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะผมว่ามันตันแล้วมันตันแล้ว เปิดรัวๆเลย ไปรัวๆเลยเก้าลูก รัวๆเลย ขอรถขอรถคันหนึ่งขอรถคันหนึ่ง ขอรถขอขอรถโอ้ทอง ขอรถขอรถแปดลูกรัวๆ ขอรถหน่อยครับ ขอรถหน่อยครับ เพชรก็ได้จะไปขายโอเค โอ้มันคงจะให้เรามอไซค์คันเดียวแหละดูท่าแล้ว คงจะไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้แบบแบบ เฮ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยแจ็คพอตว่ะเอ้ยยี่สิบห้าอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน รู้สึกว่าเหล็กจะเต็มพี่ อาร์ สามสอง อาร์ สามสอง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหหายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเหล็กจะเต็ม ปูนยี่สิบเหล็กเจ็ดสิบเพชรยี่สิบเก้า แล้วแล้วผมจะขึ้นไปเอารถยังไงเนี่ยฮัลโหล เออ ขึ้นไม่ได้อ่ะตันแล้วอ่ะ ทำไงวะ อ้อมๆไปได้ปะ เฮ้ยถ้าตกนี่ตายเลยนะเนี่ยเชื่อปะ ถ้าตกนี่ตายเลย ถ้าพลาดครั้งหนึ่ง นี่ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอ้รถอยู่ตั้งไกลเฮ้ยนั่นไง จะตก น่ะขึ้นไม่ได้แล้วน่ะมันตันแล้วเฮ้ยได้แล้วนะ ตรงนี้มันเดินได้เหรอ เฮ้ยได้ปะ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ โอ้ เฮ้ยจะถึงรถแล้วอะโหลนิดเดียวโอ้ยตายตายเรียบร้อยจังหวะตายนี่แหละเปิดเลย เปิดเลย ตายแล้วรอหมอ รอหมอเลย เปิดให้หมดก่อนค่อยเรียกหมอ ห้าพันแน่ตรงเนี้ย ค่าหมอ ตอนนี้ผมตายแล้ว เปิดรัวๆเลย เปิดรัวๆเลย ได้มอไซค์คันเดียวเอ๊ะจะได้ปะ อา สามสอง ผ่านหน้าไปสองครั้ง เสียดาย เหลือกี่ลูกเนอะเหลือสามลูก โอ้เพชรถึงแล้วเพชรสามสิบลูกแล้วมั้งเนี่ย ไหนรถน่ะไม่มีอีกแล้วเหรอ ขอข้าวกล่องก็ได้ เอาไว้แดก โอ้มอไซค์อีกแล้ว โหได้ห้าเอง เดี๋ยวสองลูก ลูกสุดท้ายขอละ อา สามสอง ขอละลูกสุดท้าย อา สามสอง เอาหมดเลยเหรอ อ้าว โอเคเรียกหมอเลย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเอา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  โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง SAMBA Channel ด้วยนะครับอืม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็ได้มอไซค์มาแล้วคันหนึ่งนั่นแหละอืม บ๊ายบาย โอเคครับคือตอนแรกอ่ะผมว่าจะลงไฮไลท์ตอนต่อยให้ด้วยนะแต่ว่า ผมเข้าประเทศไม่ทันใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้พี่ซูพี่ซูเขาใช้คอมเขาอัดมาให้แล้วคอมเขาอ่ะ เอ่อ ไอ ห้า Gen เก้าใช้มาสี่ปีแล้วทีนี้ คือแบบ <laughs> เขาอัดมาใช่ไหมเขาก็ไม่เขาไม่ได้ปรับตรงอ่าสกุลไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ นะเออ แล้วทีนี้เขาอัดมาใช่ไหมเขาอัดมาประมาณกี่นาทีอ่ะสิบ สี่นาทีมั้งสี่นาทีนี่แหละแล้วทีนี้ คือแบบไฟล์มันเป็นไฟล์ M M เอ็ม เค วี อ่ะแล้วผมว่าจะเอามาตัดเป็นไฮไลท์มันตัดไม่ได้นะเออเราก็เลยไม่ได้ใส่ไฮไลท์ลงนะว่าตอนตีเป็นยังไงบ้างอ่ะเออก็ขอโทษด้วยนะครับ คือตอนแรกผมว่าจะเอาไฟล์ เอ็ม เค วี อ่ะไปแปลงเป็น เอ็ม พี สาม นะเอ้ยไปแปลงไปแปลงเป็น เอ็ม พี สี่ แต่คือไฟล์มันใหญ่เกินไปไงมันแปลงไม่ได้ในเว็บอ่ะ เออนั่นแหละผมก็เลยไม่รู้วิธีแปลงนะผมก็เลยไม่มีไฮไลท์มาลงให้นะครับ นั่นแหละ โอ้ขอโทษด้วยนะคือผมเข้าประเทศไม่ทันจริงๆผมรีบสุดๆแล้วเออตอนแรกบอกว่าชิงสี่ทุ่มครึ่งไงผมก็เข้ามาสี่ทุ่มยี่สิบไงเออแล้วเอาไปเอามาแม่งไปชิงกันตอนสี่ทุ่มสิบห้าเออผมก็ไม่รู้อ่ะ เสียดายมากเลยแต่ก็คือสรุปพวกผมชนะแล้วนะสองศูนย์ เซตแรกก็ชนะเซตสองก็ชนะนะก็คือพวกสี่คนนั่นแหละลงอ่ะที่ว่าเพิ่งเข้าแก๊งมา ต่อยโคตรโหดเลยอืมแล้วก็พี่กอรัตมั้งอีกคนหนึ่งอ่ะน่าจะใช่พี่กอรัตแหละ นั่นแหละ คือในไฮไลท์อ่ะแล้วแล้วมันแหลกมากด้วยไงก็เลยแบบ โอ้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ผมลองลากไฟล์ เอ็ม เค วี ลงมาในอ่า อะไรวะ Adobe Premiere Premiere Pro แล้ว ไฟล์ เอ็ม เค วี มันมันมันเอามาตัดไม่ได้มันต้องเป็น เอ็ม พี เอ็ม พี โฟร์ นั่นแหละ แล้วมันเอาไปแปลงไฟล์ไม่ได้ด้วยไงเพราะมันไฟล์ใหญ่เกินเออนั่นแหละ ก็เลยไม่มีไฮไลท์ให้ลงนะครับ นั่นแหละก็ขอโทษด้วยนะ นั่นแหละก็ไว้เจอกันใหม่เอ่อคลิปหน้านะก็สรุปก็คือ เราได้มอไซค์มานะนั่นแหละโคตรแรงเลย แล้วก็ได้อ่าอะไรวะ ได้โลโก้แก๊งมาต่อไปแก๊งผมก็จะเป็น ผมจะพยายามทำให้แก๊งใหญ่นะต่อไปก็น่าจะไปชิงชิงกาลาด ไปชิงโซนละต่อไปนั่นแหละก็ค่อยๆดูค่อยๆไปนะครับก็อย่าลืม ติดตามอ่า stream ของเราด้วยนะเราจะ stream วันจันทร์ถึงวันเสาร์อ่ะ จันทร์ถึงศุกร์น่าจะ stream ช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปนะแต่วันเสาร์อ่ะบางวัน ก็ stream ช่วง เช้าเช้าสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนที่เป็นวันเสาร์แล้วผมไม่ว่าง ผมก็จะมา stream ช่วงค่ำๆนะ โอเค อย่าลืมกด sub กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเราจะ หนึ่งพัน sub แล้ว บ๊ายบาย
เคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไร